ผัดบวบใส่กุ้งสดก็เสร็จเสร็จแล้วจ้า ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้สาอาหารใต้ด้วยนะคะ ฝากช่องสาอาหารใต้ด้วยค่ะ ช่องน้อยๆของคนใต้จ้า สาวระนองค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้มาทำเมนูง่ายๆกันนะจ้า บวบชาวบ้านเขาปลูกใส่กุ้งสดใส่ไข่จ้ะ เรามาหั่นบวบกันก่อน หั่นบวบกันก่อนจ้า บวบนี่ล้างแล้วนะ ล้างแล้วก็ค่อยเอามาหั่น ถ้าหั่นและล้างอ่ะ มันจะอมน้ำจ้ะ มันจะเป็นน้ำเวลาผัดได้น้ำเยอะ สามีชอบ ชอบผัดให้แห้งๆ อันนี้ อันนี้แบบนี้ไม่เอาช้ำหรือเป็นแมงมันเจาะ บวบ บวบบ้านๆ บวบ เขาไม่ได้ฉีดยา เสร็จ เปลือกไม่ไม่ปอกออกหมดนะ อ่อนๆ อร่อย เปลือกมันก็อร่อยนะสีเขียว นี่ไง พร้อมเดี๋ยวทุบกระเทียมก่อน ทุบกระเทียมก่อนจ้า เราไปผัดกันเลย น้ำมันเดือดเจียวกระเทียมเลยจ้ะ เจียวกระเทียม มีน้ำ เจียวกระเทียม เจียวกระเทียมให้หอมๆก่อนเนาะ ใส่กุ้งไป กุ้งสามตัวนะ กุ้งสามตัวจ้า ให้กุ้งเด้งไฟกันหน่อยก่อน นี่ไข่มันเนี่ย ไข่ ไข่ในตัวกุ้งนะจ๊ะ สีเขียวเขียวไข่มัน เวลาเราผ่าหลังกุ้งตัวใหญ่ๆอ่ะ ถ้าสีเขียวอ่ะไม่ใช่ไส้มันนะ ไข่มันจ้า กุ้งแชบ๊วยใหญ่ๆกรอบๆจ้า จี่กุ้งให้แห้งๆ เรียกว่าจี่ ใส่น้ำมันไม่เยอะ จ้า ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า อืม อืม ติดแก๊สด้วยแล้ว แม่คนคนทำก็มึนแล้วเนี่ยหลายเรื่องเกิน ใส่บวบลงไปเลย ผัดแห้งๆอย่างนี้ก่อนเนาะ นี่มีน้ำมันหอยน้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาวเท่านั้นนะจ๊ะเติมน้ำเข้าไปหน่อยนึง แล้วพอตะล่อมต้มเต้มจ้ะ ไปเลี้ยงไอ้ของในกระทะที่มันแห้งๆจ้ะ เราเติมน้ำลงไปสักนิดนึง สาจะผัดรสชาติอ่อนๆนะ ไม่ให้ไม่ให้รสจัด ไม่ให้เค็มไม่ให้หวานมาก รสชาติอ่อนๆ ผัดลูกบวบจ้ารอเดือดจ้ะ ผัดไม่นานง่ายของพวกนี้พอโดนไฟสักแป๊บก็ได้แล้วจ้า ผัดไม่นานจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆใส่กุ้งสามตัว เพราะถ้าหลายตัวก็กินไม่ไหวคนเดียว มันเยอะมันตัวใหญ่ ชิมรสชาติดูเนาะ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ ไม่ต้องไม่ต้องปรุงมากมาย เอารสชาติอ่อนๆเลย อืม ได้แล้ว อืมจะไม่มีน้ำเห็นไหม เออเราทำลูกบวบอ่ะ เราล้างก่อนเลยจ้ะล้างก่อน แล้วพอผัดแล้วมันจะไม่มีน้ำแต่ถ้าเราหั่นแล้วไปล้างผัดแล้วมีน้ำเยอะจ้ะน้ำเยอะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า น่าทานไหม เอาไปเกี่ยวขาแกะ ไปเกี่ยวหัวแกะอีก หลายเรื่อง น่าทานไหมคะ ใส่จานกันเลย ได้แล้วค่ะ ใส่จานกันเลยจ้า ไปใส่จานกัน ใส่จานเลยจ้า อืม ผัดลูกบวบใส่กุ้งสด ผัดบวบใส่กุ้งสด ฉันก็เรียกลูกบวบติดนิสัยคนใต้อะเธอ ใส่กุ้งสดตัวใหญ่ๆสามตัว จ้า ก็แค่นี้จ้ะผัดจืด ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้สาอาหารใต้ด้วยนะคะ ผัดบวบใส่กุ้งสดจ้า ผัดบวบใส่กุ้งสดก็เสร็จเสร็จแล้วจ้า ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้สาอาหารใต้ด้วยนะคะ ฝากช่องสาอาหารใต้ด้วยค่ะ ช่องน้อยๆของคนใต้จ้า เศร้าระนองค่ะ ขอบคุณค่ะ